มาชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำครับ อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกบ แต่ว่ามามื้อนี้มันยามหม่องทางเข้ามาครับ มันช้างเฮ็ดต้นกล้วยล้มเบิด จั่งว่าสีซื่นๆ มาถ่ายบรรยากาศอ่างบ้านหนองกบให้เบิ่งครับ อ่างเก็บน้ำห้วยหินกอง ครับผม แถวนี้มีฮอยย่างอยู่ครับ สงสัยช้างย่างมื้อคืนนี่นะครับ เอา สิไปถ่ายให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยครับ ผู้ถ่ายก็ตื่นเลย คันว่าช้าง ช้างมันกำลังออกมาหลายแฮงครับ หมวดปลาหมวดหยังเขาอยู่ใกล้ๆ ตีนอ่างแถวนี้เขากะผวาครับ นี่ครับ อันบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยหินกอง บ้านหนองกบครับ เป็นโครงการของพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัว เพิ่นมาสร้างให้ พุ้นครับ บริเวณพุ้นมันก็เป็นวิวทิวทัศน์อย่างดี เป็นภูเขา สิเป็นภูอีด่างนะครับ ทางพุ้นก็สิเป็นฝอยลม เห็นชัดเจนดี นี่ล่ะครับ อันแถวบ้านหนองกบ แถวขอนแป้นใช้นี่ก็ใช้น้ำอ่างนี่ล่ะครับ เฮ็ดนาปังนาแล้ง เฮ็ดนาปังนาแล้ง ใช้ระยะหนึ่งครับ เพราะว่าอ่างมันก็ขนาดก็บ่แม่นเล็กหรอกครับ ขนาดกลางอยู่ น้ำมันแห้งขอดแฮงครับ มันฝนปีนี้มันบ่ตกปานใด ฝนมาบ่เท่าที่ควร มันก็แห้งขอดครับ นี่ก็หม่องคุมน้ำเปิดน้ำครับนี่ คุมน้ำปล่อยน้ำไปตามไฮ่นาตามหมู่บ้าน นี่ครับ หน้ามัน บริเวณหน้ามัน ประตูเปิด ยันอยู่แม่นทางพุ้นครับ พุ้น ทางใต้อ่างเขาก็ปลูกยาง ปลูกยาง ปลูกปาล์มครับ ทางพุ้นก็ปาล์ม ทางฝั่งพุ้นก็มีสวนหลายอย่างครับ หมากไม้ หมากหลายอย่าง หมากลำไย เขาก็ปลูกอยู่ทางฝั่งทางขอนแป้น เดี๋ยวโอกาสหน้าสิพามาชมอีกครับ มื้อนี้ฟ้าวกลับก่อนครับ <laughs> เพราะว่าเขาว่าช้างอยู่บริเวณนี้นะ ย้าน เดินกลับก่อนครับ ยามกลับเมือก็ตื่นอยู่ครับนำทาง เพราะว่าตอนมาเนี่ยช้างกินต้นกล้วยหลายแฮง อยู่ในข้างทาง รถก็ติดๆ ดับๆ จั่งว่าตอนกลับนี่ก็สิถ่ายให้เบิ่งข้างทาง ข้างทางตู้ช้างกินนะครับ ช้างลงมาเฮ็ดเมื่อคืนนี่ วิวทิวทัศน์สวยงามดีดอกอยู่ดอกครับ เอา สิถ่ายนำทางลงไปเบิ่ง พาเบิ่ง แต่ว่าบ่หันจอดรถครับ สิถ่ายให้เบิ่งเล็กๆ น้อยๆ เพราะว่าช้างมัน เพราะว่าช้างมันกินใหม่ๆ ครับ เห็นฮอยนำทาง ตื่น ถ่ายไปนำทางให้พี่น้อง